สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy ได้รวบรวม 4 เมนูขนมน่าทำขายมาฝากเพื่อนๆกันครับรับรองว่าทำง่ายอร่อยตรงปกทุกเมนูแน่นอนครับมาที่เมนูแรกกันเลยนะครับกับเมนูโดนัทเคลือบน้ำตาลครับวันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำให้เนื้อแป้งเนี่ยนุ่มแน่นขึ้นโดยการเปลี่ยนจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดามาเป็นแป้งซาลาเปาแทนนะครับจะทำให้เนื้อโดนัทนุ่มแน่นแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับสูตรนี้เราจะเคลือบทั้งน้ำตาลแล้วก็เคลือบทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับช่วยเพิ่มความอร่อยแล้วก็ทำให้ได้รสชาติที่ดีขึ้นมากเลยนะครับสูตรที่แล้วที่เราแนะนำไปเนื้อจะนุ่มแล้วก็เบานะครับแต่สูตรนี้เนี่ยเนื้อจะนุ่มแล้วก็แน่นขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะชอบเนื้อโดนัทแบบไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งขนมปัง200 กรัมแป้งซาลาเปา200 กรัมนมสดชนิดจืด200 กรัมน้ำตาลทราย100 กรัมเนยสดชนิดจืด50 กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟองผงฟู 1 ช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ยีสต์1ช้อนชาครับต่อไปเป็นส่วนของน้ำตาลเคลือบนะครับเราใช้น้ำตาลไอซิ่ง150 กรัมน้ำเปล่า30 กรัมแล้วก็กลิ่นวานิลา1ช้อนชาครับสุดท้ายเป็นเม็ดมะม่วงอบป่นนะครับอันนี้เราใช้สำหรับคลุกโดนัทครับถ้าเพื่อนๆไม่มีเม็ดมะม่วงอบป่นสามารถใช้เม็ดใหญ่อบแล้วก็มาตำให้ละเอียดได้นะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแป้งซาลาเปาใส่ลงในโถตีตามด้วยแป้งขนมปังเกลือน้ำตาลทรายผงฟูไข่ไก่แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับ พอแป้งใกล้ครบ 15-20 นาทีนะครับเราจะนำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอครบเวลา 15-20 นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำออกมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำถาดสำหรับพักแป้งมาโรยด้วยแป้งสาลีบางๆให้ทั่วเลยนะครับเวลาเราพักแป้งเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับถาดครับ พอเราพักแป้งครบ1ชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป daddy ก็จะนำออกมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราจะตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนก้อนละ40 กรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้น daddy จะกดให้แบนลงสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็นำไปวางพักไว้บนถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีเพื่อให้แป้งขึ้นฟูครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนก้อนละ 40 กรัมเท่าๆกันจากนั้นเราแผ่แป้งออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆเสร็จแล้ว daddy จะกดให้แบนลงนะครับจากนั้นเราก็นำไปวางพักไว้บนถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีครับ สูตรนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณ 19 ก้อนครับพอเราพักแป้งครบ 40 นาทีตัวแป้งก็จะขึ้นฟูเป็น 2 เท่าแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้ตัวโดนัทเนี่ยลอยได้ไม่ติดกระทะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับจากนั้น daddy จะใช้นิ้วเนี่ยจิ้มลงไปตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้นิ้วอีกข้างนึงเนี่ยวนให้โดนัทเนี่ยเป็นรูตรงกลางแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็หย่อนลงไปในน้ำมันได้เลยครับ พอหย่อนลงไปในน้ำมันสักแป๊บหนึ่งตัวโดนัทก็จะลอยแล้วก็ขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆต้องคุมไฟอย่าให้ไฟแรงจนเกินไปนะครับไม่งั้นผิวโดนัทจะขึ้นเป็นเม็ดไม่สวยงามครับ เราก็ทอดไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอด้านหนึ่งเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วเราก็กลับด้านได้เลยครับ แล้วก็ทอดให้อีกด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสีเดียวกันเลยนะครับ พอได้สีน้ำตาลสองข้างเสมอกันแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ตัวโดนัทของเราก็จะอ้วนกลมสวยงามแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปวางพักไว้บนกระดาษซับมันนะครับ รอให้โดนัทมันเย็นตัวลงครับ ระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำตาลเคลือบโดนัทกันนะครับเรานำน้ำตาลไอซิ่งผสมกับน้ำเปล่าจากนั้นเราก็คนให้ละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะครับแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้น้ำตาลสำหรับเคลือบโดนัทแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำโดนัทที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะครับมาเคลือบกับน้ำตาลครับ โดยการจุ่มลงไปครึ่งหนึ่งให้น้ำตาลติดโดนัทมาแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเราก็นำมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ส่วนโดนัทที่เราจะคลุกกับเม็ดมะม่วงนะครับเราก็มาจุ่มกับน้ำตาลเสร็จแล้วเราก็นำไปคลุกกับเม็ดมะม่วงเลยครับกดลงไปเล็กน้อยให้เม็ดมะม่วงเนี่ยมันติดขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็นำไปผึ่งไว้บนตะแกรงครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจุ่มที่น้ำตาลแล้วก็ลงไปคลุกกับเม็ดมะม่วงนะครับจากนั้นเราก็นำมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงครับพอน้ำตาลมันเซ็ตตัวแล้วน้ำตาลก็จะแข็งเป็นฟิล์มเคลือบโดนัทแบบนี้เลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูโดนัทเคลือบน้ำตาลครับสูตรนี้เรามีเคล็ดลับทำให้ตัวแป้งเนี่ยมันเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นขึ้นโดยการเปลี่ยนแป้งสาลีอเนกประสงค์มาเป็นแป้งซาลาเปาแทนนะครับก็จะได้เนื้อโดนัทที่นุ่มแน่นขึ้นนะครับต่างจากสูตรก่อนๆของเรานะครับที่เนื้อจะนุ่มแล้วก็เบานะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกไปปรับใช้ตามความชอบได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกเมนูต่อไปก็ทำง่ายแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับกับเมนูขนมโตเกียวไส้ใบเตยครับเป็นเมนูที่ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับตัวแป้งโตเกียวเนี่ยจะมีความนุ่มความหอมนะครับส่วนไส้สังขยาใบเตยก็เนื้อเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับวันหยุดสุดสัปดาห์ทำทานกับลูกๆสนุกแล้วก็อร่อยมากๆครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับเรานำใบเตยหั่นเป็นท่อน30กรัมมาปั่นรวมกับน้ำเปล่า150กรัมจากนั้นเราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับเราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งโตเกียวนะครับเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์150กรัมนมสดชนิดจืด170กรัมไข่ไก่เบอร์2 1ฟองน้ำตาลทรายละเอียด50กรัมเนยสดชนิดจืดละลาย30กรัมเกลือเศษ1/4ช้อนชาผงฟู1ช้อนชาแล้วก็กลิ่นวานิลา1ช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของไส้สังขยาใบเตยนะครับเราใช้ไข่ไก่เบอร์2 2ฟองน้ำใบเตยเข้มข้น100กรัมนมสดชนิดจืด100กรัมน้ำตาลทราย80กรัมแป้งข้าวโพด30กรัมเนยสดชนิดจืด30กรัมแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับส่วนแรกเราจะมาทำส่วนของสังขยาใบเตยกันก่อนนะครับเรานำไข่ไก่ใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเราก็ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากันครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้น แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนแป้งละลายเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมากรอง1รอบนะครับตัวสังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนๆครับ จากนั้นเรายกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนสังขยาเนี่ยข้นหนืดเลยครับ ขั้นตอนนี้เราต้องคนเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวสังขยาอาจจะไหม้ก้นได้ครับ วันนี้เราจะนำไปทำเป็นไส้โตเกียวตัวสังขยาของเราก็จะต้องข้นหนืดมากกว่าปกติครับ นี่นะครับได้ความข้นหนืดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยครับเสร็จแล้ว daddy จะนำเนยสดชนิดจืดมาใส่ลงไปนะครับเราจะใส่ตอนที่สังขยายังร้อนๆอยู่นะครับตัวเนยจะได้ละลายเข้ากันครับ ตัวเนยเนี่ยนอกจากจะช่วยให้สังขยามีความหอมแล้วก็ยังทำให้สังขยาของเราเนี่ยเงาสวยด้วยนะครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็เปลี่ยนใส่ภาชนะนะครับตัวสังขยาจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ จากนั้น daddy นำพลาสติกแรปมาแรปให้ติดหน้าขนมเลยนะครับ ตัวไอน้ำจะได้ไม่ลอยขึ้นมาทำให้สังขยาแฉะแล้วก็เสียง่ายครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำแป้งโตเกียวกันนะครับ ขั้นแรกเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูนำมาร่อนใส่ลงในอ่างผสมครับ เสร็จแล้วเราก็เติมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนครับ จากนั้นเราก็เติมไข่ไก่ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนแรกเริ่มเข้ากันแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้เนื้อแป้งเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมกลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็ตามด้วยเนยสดชนิดจืดละลายครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกหนึ่งรอบ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำโตเกียวบนเตากันครับ daddy ใช้กระทะเทฟลอนตั้งด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็นำแป้งโตเกียวเนี่ยเทลงไปประมาณ1กระบวย แล้วก็ใช้ก้นกระบวยเนี่ยวนให้เป็นรูปวงรีแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราตักไส้สังขยาใบเตยใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนแกงครับ จากนั้นเรารอให้แป้งโตเกียวเนี่ยสุกก่อนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตตัวแป้งจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวแป้งที่เป็นฟองด้านบนเนี่ยมันแห้งแล้ว เราก็สามารถใช้ไม้พายเนี่ยวนรอบๆตัวแป้งแล้วก็ม้วนให้เป็นแท่งกลมๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ เราใช้ไม้พายวนรอบๆก่อน แล้วก็ม้วนออกมาเป็นแท่งกลมๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำอันต่อไปได้เลยนะครับ ตักแป้งใส่กระบวยเล็กๆ แล้วก็เทลงไป จากนั้นเราก็ใช้ก้นกระบวยเนี่ยวนให้เป็นแผ่นบางๆ เป็นรูปวงรีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักไส้สังขยาใบเตยใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนแกงนะครับ จากนั้นเราก็รอให้แป้งสุกครับ โดยการสังเกตจากสีแป้งนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ หรือตัวที่เป็นเม็ดด้านบนเนี่ยมันแห้งแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็นำไม้พายเนี่ยวนรอบๆตัวแป้งให้แป้งมันหลุดจากกระทะนะครับ จากนั้นเราก็ม้วนให้เป็นแท่งยาวๆครับ ทำแบบนี้สลับกันไปมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไม่เสียเวลาในการรอนานครับ ที่สำคัญก็คือเราจะต้องคุมไฟให้มันพอดีนะครับ ตัวแป้งก็จะไม่สีเข้มเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปครับ ถ้าใครชอบโตเกียวแบบแป้งกรอบๆนะครับ เราก็พยายามวนแป้งให้บางที่สุดเลยนะครับ เราก็ทิ้งไว้ให้นานหน่อยนะครับ ให้สีแป้งเนี่ยมันมีความเข้มๆ พอแป้งเย็นแล้วตัวแป้งก็จะกรอบอร่อยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถทำทานเองที่บ้านได้นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็สามารถชวนลูกๆมานั่งทำแบบนี้นะครับ นอกจากจะได้ขนมอร่อยๆแล้วนะครับ เด็กๆก็ยังได้สนุกเพลิดเพลินกับการทำขนมไปด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมโตเกียวไส้ใบเตยครับ สูตรนี้ตัวแป้งโตเกียวนุ่มหอมอร่อยนะครับ ส่วนไส้สังขยาใบเตยก็เนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมันกำลังดี แล้วก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ ทำครั้งหนึ่งกลิ่นนี้ก็หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะครับ เป็นเมนูขนมที่ทำง่ายๆ แล้วก็สามารถทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นไส้ครีม ไส้ฮอทดอก ใส่หมูสับ หรือใส่ไข่แบบนี้ได้หมดเลยแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยสำหรับเมนูที่2นะครับ เมนูต่อไปใครที่ชอบความนุ่มๆหอมๆของไข่ต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยครับ กับเมนูขนมไข่ครับความพิเศษของเมนูนี้ก็คือเราจะใส่เนยเข้าไปตรงกลางด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มความหอมอร่อยให้กับเมนูนี้ครับ ตัวขนมไข่ของเราก็นุ่มฟูอร่อยรสชาติหวานกำลังดีเลยนะครับ เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ ตัวขนมก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งเค้ก 80 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือเศษ1/8ช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ สุดท้ายเป็นเนยสดชนิดจืด 100 กรัม เราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เนยมันนิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปหยอดในขนมไข่ครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็นำไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงในโถตีครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะครับ จนเนยเนี่ยขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลครับ ระหว่างรอเราก็นำแป้งเค้ก ผงฟูแล้วก็เกลือนำมาร่อนให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ เรากลับมาดูที่ไข่กับน้ำตาลของเรานะครับ หลังจากที่เราตีไปสักพักหนึ่งจนไข่ขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็นำกลิ่นวานิลาใส่ลงไป แล้วก็นำแป้งที่เราร่อนไว้เมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้เนื้อแป้งเนียนๆแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตีแป้งครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมนำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยครับ วันนี้ daddy จะนำเนยสดชนิดจืดมาหยอดใส่ลงในขนมไข่ด้วยนะครับ ตัวเนยเนี่ยเราจะพักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้นิ่มก่อนนะครับ จากนั้น daddy ก็จะนำมาใส่ถุงบีบรอไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะใช้ถ้วยคัพเค้กกระดาษขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 6 เซนติเมตรเป็นพิมพ์ในการอบนะครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้จะทำขนมไข่ได้ประมาณ 9-10 ถ้วยครับ อันนี้เพื่อนๆก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักแป้งขนมไข่ใส่ลงในพิมพ์ได้เลยครับ เพื่อนๆจะต้องเหลือพื้นที่ด้านบนไว้1ส่วนนะครับ เผื่อเวลาเราอบแล้วเนี่ยตัวขนมก็จะขยายตัวขึ้นมาเต็มพิมพ์เลยครับ แต่ถ้าพิมพ์ของใครสูงเหมือนของ daddy ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องมันจะล้นออกมาจากพิมพ์ครับ วันนี้ daddy ตักใส่ลงไปประมาณ 4 กระบวยเล็กๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปวันนี้เราจะเพิ่มความหอมอร่อยโดยการหยอดเนยสดชนิดจืดลงไปตรงกลางครับ daddy ก็จะใส่ในถุงบีบแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายให้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาบีบใส่ลงไปตรงกลางของคัพเค้กแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีครับ พอเราวอร์มเตาครบ 10 นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 15 นาทีขนมไข่ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ วิธีการจะเช็คว่าขนมสุกหรือยังเพื่อนๆลองใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มลงไปดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรติดขึ้นมาแสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ หรือลองเช็คจากกลิ่นก็ได้นะครับ ถ้ากลิ่นมีหอมฟุ้งขึ้นมาแล้วสีหน้าของขนมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมไข่ครับ สูตรนี้แป้งขนมไข่นุ่มฟูแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะครับ แถมมีเนยหยอดลงไปตรงกลางเพิ่มความหอมอร่อยเข้าไปอีก ยิ่งทำให้เมนูนี้พิเศษขึ้นมากๆเลยครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ หรือถ้าเราทานไม่หมดเราก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ ตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยครับ มาถึงเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับ ใครที่เปิดคาเฟ่ร้านชากาแฟไม่ควรพลาดเลยครับ กับเมนูขนมสโคนครับเป็นขนมที่ทานกับน้ำชายามบ่ายหรือทานกับแยมผลไม้ที่รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆแล้วเข้ากันมากๆเลยครับ ตัวสโคนเนี่ยด้านนอกจะมีความกรอบๆเกรียมๆนะครับ ส่วนด้านในก็จะนุ่มๆฟูๆ รสชาติออกหวานๆมันๆนะครับ ทานเปล่าๆก็อร่อย แต่ส่วนใหญ่จะนิยมทานกับแยมผลไม้หรือจะเป็นชาร้อนๆนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 250 กรัม เนยสดชนิดจืด 80 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง นมสดชนิดจืด 100 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู แล้วก็เกลือนำมาร่อนผ่านตะแกรงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ ตัวเนยสดเนี่ย daddy จะหั่นให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ เวลาเรามาบี้กับแป้งเนี่ยจะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ ตัวเนยเราต้องใช้เนยสดที่เย็นนะครับ ไม่ใช้เนยนิ่มไม่งั้นเดี๋ยวตัวแป้งอาจจะแฉะได้ครับ เราก็ขยำแล้วก็บี้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งร่วนเป็นเม็ดทรายเลยครับ ค่อยๆบี้เนยกับแป้งไปเรื่อยๆจนเนยเนี่ยละเอียดหมดเลยครับ พอเนยละเอียดแล้วเราจะได้แป้งที่ร่วนเป็นเม็ดทรายแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำตาลทรายมาใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไข่ไก่มาผสมกับกลิ่นวานิลาครับ จากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันครับ เราจะแหวกแป้งให้เป็นรูตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไข่กับกลิ่นวานิลาลงไปครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยคนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้ว daddy จะทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ ค่อยๆเติมไปทีละนิดแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ตัวนมสดชนิดจืดเพื่อนๆจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแทนก็ได้นะครับ พอส่วนแรกเข้ากันดีแล้วเราก็เติมส่วนที่2ลงไปครับ จากนั้น daddy จะใช้มือช่วยตะล่อมแป้งเบาๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีขึ้นครับ เราจะค่อยๆตะล่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าใช้วิธีการนวดไม่งั้นเดี๋ยวแป้งอาจจะแน่นเกินไปครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วเราใช้ที่ตัดแป้งหรือไม้พายปาดเก็บความเรียบร้อยแล้วก็ตักมาห่อด้วยพลาสติกแรปครับ ห่อให้มิดไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับจากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับ พอเราแช่เย็นแป้งครบ1ชั่วโมงขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาขึ้นรูปได้เลยครับ daddy นำมาวางบนกระดาษไขหรือกระดาษรองอบแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งปิดเข้ามานะครับจากนั้นเราก็รีดแป้งเบาๆให้มีความหนาประมาณ2เซนติเมตรครับ ขั้นตอนนี้เราต้องรีดให้เบามือนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะแน่นเกินไปครับ พอได้ความหนาที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำพิมพ์มากดเลยครับ daddy จะนำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลีก่อนนะครับเวลาเรากดเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับพิมพ์ครับ จากนั้นเราก็นำมากดลงบนแป้งได้เลยครับ นี่นะครับเรานำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็นำมากดบนแป้งสโคนครับ ใน1สูตรของเราวันนี้เราจะได้ทั้งหมดประมาณ27ชิ้นครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ แป้งที่เรากดแล้วเป็นเศษๆเราก็สามารถนำกลับมากดใหม่ได้นะครับโดยการรวบแป้งมาแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันจากนั้นเราก็นำมารีดอีกครั้งหนึ่งครับให้มีความหนาประมาณ2เซนครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับนำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็นำมากดครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งหมดเลยนะครับพิมพ์ที่เราใช้กดวันนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ2นิ้วนะครับเพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้าน bakery ทั่วไปครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะนำไข่แดง1ฟองมาผสมกับนมสดชนิดจืด1ช้อนโต๊ะจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็นำมาทาที่หน้าขนมนะครับตัวหน้าขนมเนี่ยก็จะมีสีที่สวยงามขึ้นแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปด้วยครับ พอทาหน้าขนมจนทั่วแล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบที่อุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 15-18 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีครับ daddy จะใช้ถาดตรงกลางในการอบนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 15-18 นาที สโคนของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากถาดมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวสโคนของเราจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ พอเย็นแล้วตัวแป้งด้านนอกก็จะมีความกรอบๆด้านในก็จะมีความนุ่มๆ แล้วก็มีความหอมของเนยด้วยครับ รสชาติจะออกหวานมันอ่อนๆ ทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะแบ่งครึ่งออกมาแล้วก็ทาด้วยแยมผลไม้ที่มีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ ก็เข้ากันแล้วก็ลงตัวครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ